We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky, little Einstein.
เฮ้ยเอาแล้วนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านและพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม GornFer เช่นเคยนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่น Minecraft กันต่อนะครับใน อี พี ที่สองนะครับพี่กรณ์ก็แอบสร้างบ้านนะครับ <laughs> โดยการไม่ได้อัดคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่าเหนื่อยครับผมเมื่อคืนสร้างเอ่อตีสองยันตีสามนะครับ ไม่ใช่ดิ ตีหนึ่งยันตีสามเลยนะครับสร้างครับผม เราห่วงไม้มากครับ นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้เอ่อสร้างให้ทุกคนดูนะครับแต่บ้านก็มีแค่นี้เลยนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะ นะจ๊ะแต่ถ้าว่ามีเสียงอะไรรบกวนตอนระหว่างพี่กรณ์อัดคลิปวิดีโอก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ เรามาต่อ อี พี ที่สองครับพี่กรณ์จะมาทำไฟนะครับ เออทำไฟไว้ตรงที่บ้านแบบเนี้ยแบบแบบเนี้ยนี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะเราต้องไปเอ่อทำการตัดไม้ก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มีไม้เลย โอ้ยแป๊บนึงครับ อึ๊บชุบ อ่ะ ไป หลบไปเจ้าแกะ นี่ต้นไม้โตเร็วมากนะครับพี่กรณ์เพิ่งตัดไม่กี่วันไม่ไม่นานเองไม่ใช่ไม่กี่วัน ปึ๊บ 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 แล้วถ้าว่าเสียงพี่กรณ์เบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บตอนนี้ว่างงานว่ะ เลยมาอัดคลิปเลย อี พี ที่สองเลยเพราะว่า อุตส่าห์สร้างบ้านเมื่อคืนครับถ้าเราไม่ต่อเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะ ใช่ปะ อืม ฝันไม่ถึงแล้วเดี๋ยวให้มันโตเอาต้นอื่น ปึ๊บ ปึ๊บ ตึม ตึม รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันกระตุกแหลกๆยังไงไม่รู้นะความรู้สึกมันบอกมาแต่ไม่รู้ว่ามันแหลกหรือเปล่านะครับ ว้าวเจอของกิน ปึ๊บ ปึ๊บจุบ ปุ๊บบุญ ปุ๊บชุมปุ๊บชุม ปุ๊บชุมปุ๊บชุมปุ๊บนั่นไงยอกบอก นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อ้าวเหี้ยกูไปตัดทรายทำไมวะ <laughs> ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ ปึ๊บชุม เราต้องนี่ไปปลูกที่บ้านดีกว่า ไปปลูกข้างบ้านนะครับไปพอแล้ว เอาไม้สักต้นหนึ่งอะ ต้นสุดท้ายละ นะครับ ไป กลับบ้านกันดีกว่า ว้าวจุ๊บ ตอนนี้เราก็ขาดแคลนอาหารนิดนึงนะครับต้องขออนุญาตฆ่าหมูหน่อย มานี่ เป็นอาหารของฉันถ้าถ้าข้าถ้าเจ้าไม่เป็นอาหารของฉัน เพราะเจ้าเกิดมาคืออาหาร ถ้าเจ้าไม่เป็นอาหารก็เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย โอเคไปเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับ เฮ้ยบ้านอยู่ไหน อย่าหลงนะเว้ย กูไม่สร้างแล้วนะจะบอกให้ แล้วก็เออ พี่กรณ์นะครับผมได้อัปเดตนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของโทรศัพท์นะครับแล้วก็ทำให้ skin ของพี่กรณ์นั้นหายไปนะครับ skin ที่พี่กรณ์ทำเองครับผมโอ้โหหายไปพี่กรณ์แบบเซ็งนะครับตอนแรกกะว่าจะไม่ cast ต่อเลยนะครับมาครับนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราเล่น skin สตีฟสตีฟอะไรนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า เพื่อความสนุกสนานนะครับพี่กรณ์ไม่ คิดมากอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ฉันต้องการไอ้นี่ ฉันต้องการไอ้นี่ อันนี้เราจะเอาเอ่มอันนี้มาปุ๊บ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  โอเคได้นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บจุ่มย่าย่าขอกล้องหน่อยสองอัน ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยไม่ตรงนี้ไม่ได้ ปึ๊บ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 ตุ๋ย ตึมตึมปุ๊บเก็บของหน่อย ไม่ไม่ไม่ อะไรที่ไม่ใช้เก็บให้หมดนะครับ เอ่มอะไรที่ไม่ใช้เก็บให้หมด ไอ้นี่ ไป นี่นี่นี่ ไปครับ อันดับแรกนะครับผมเราต้องขุดทรายก่อน หรือเปล่าใช่ เราต้องขุดตรงนี้ห่างๆบ้านเราไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สวย เราสักเอ่อ สี่ห้าอันพอ พอโอเคเจ็ดอันหกอันไป ปึ๊บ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 อันดับแรกเราต้องติดเอ่อไอ้นี่ไว้ตรงที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ตรงนี้โอเค นะครับ พอเราติดเสร็จแล้วเราก็ติดอันนี้ด้วยไปฝั่งนั้นต่อ หน้าบ้านไม่ต้องแล้วเนาะ ฝั่งนี้ต้องติดตรงนี้ด้วย ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะติดไฟสวยๆ ที่บ้านนะครับผม เอออันดับแรกเออพี่กรณ์ต้องทำการเออเอาโอ๊ยไม่มาเดอ ปึ๊บชุม อ๋อไม่เป็นไรได้มาแล้วไปทำต่อเลย ขึ้นทางหน้าบ้านดีกว่า ปึ๊บจุ่ม ปึ๊บ ปึ๊บ จุ่ม โอเคได้ไม่เป็นไรพอละ ปึ๊บจุ่ม ปึ๊บจุ่มปึ๊บจุ่ม แล้วเราก็เออเอาไฟมานะครับ ติดกัน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน นี่ ปึ๊บจุ่ม เราต้องนั่ง นั่งนั่ง ปึ๊บจุ่มปึ๊บ ยื้อย่องย่อง เฮ้ย ย่องย่องตึ๊ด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 อ๋อย อ๋อย อ๋อยโอเคนะครับโอ้ยอยา ไม่ไฟตกไปแล้ว ขออนุญาตกินแอปเปิ้ล เนื่องจากหิวมาก เมื่อกี้เห็นอะไรมันโหวะโหวะออกมาวะบ้านไม่สวย อ้อนี่ใช่หรือเปล่า ไม่เป็นไรได้แหละ นะครับ ปึ๊บ ย่องย่องเบาย่องเบาเอ้ยไม่ โอเค ปึ๊บชุม ตุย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  เฮ้ย ไม่ปักอะไรตรงนั้น เอาฉันขึ้นมาอุ๊บถุ่มว้ายน้ำลึกมาก เราต้องปิดหลังบ้านด้วยนะครับ ตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บตรงนี้โอเคไปเราขึ้นไป เออเราไปนอนก่อนดีกว่า อึ๊บจุ่ม อึ๊บจุ่มอึ๊บจุ่มอึ๊บจุ่ม ไปเร็วเข้าก่อนที่เจ้าผีจะมา นั่นไง เจ้า เล็กเก้ไงยอดยอดวิ่ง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 ปิดประตูบ้าน ปิดประตูบ้าน อึ๊บจุ่มเข้าห้อง อึ๊บ นอนดีกว่านะครับ ปึ๊บจุ่มเย่ตื่นแล้วอ๋อสบายจังเลยไปเราไปอ่า ปิดไฟกันให้เสร็จนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเจ้าซอมบี้เจ้าซอมบี้ เจ้าซอมบี้มันจะเล่นมันจะเล่น เฮ้ยเจ้างูเจ้างูดาบอยู่ไหนดาบดาบ มันไม่มาเว้ย โอเคมันไม่มาแล้วมันต้องไปป่วนมันนะครับ เราอยู่ของเราดีกว่านะ เฮ้ยไม่อ๋อตกน้ำแหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บจุ่มปึ๊บจุ่มไม่ อย่างนี้ ปืดจุ๋มจุ๋ม แล้วก็ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราค่อยขุด ไม่ มันเสียเวลาวะเนี่ยฮะ หาก่อนนะ คือพี่ไม่อยากให้มันตกหรอกนะครับบังคับไม่ค่อยเป็นอะเกม Minecraft อะ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยไม่เราก็ขาดไฟตั้งอันหนึ่ง อืม อืมเรียบร้อยครับ ไม่เอาไฟกันขึ้นมาโอเค เราไปเอาไฟก่อนนะครับเนื่องจากว่าไม่มีไฟเลย อย่ามายุ่งนะเจ้าแมงมุมถ้าเจ้ายุ่งเจ้าตายจะบอกให้เออมันไม่ยุ่งว่ะ ถ้าเราไม่ยุ่งกับมันมันก็ไม่ยุ่งกับเราเนาะดีดี อืมทานอยู่ไหนวะ จุ่ม ไป แต่เราแค่สองอันพอ ไม่ไม่ใช่ มันมาครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับ ปึ๊บจุ่มปึ๊บจุ่มโอ้ยได้ไฟเก้าอันเลยเยอะจัง ต้องการแค่สองอันได้ตั้งเก้าอันเนี่ยดีจุ่ม ปึ๊บย่อง ย่องเบา ย่องเบาย่องเบา เฮ้ยไม่อย่าตีตรงนั้นดิ โอ้ยเสียงตาพี่ก่อน เสียงตาพี่กรเสียงดังนะครับต้องขออภัยด้วย ตาแค่เล่นกับยายครับ คนรักกันก็แบบนั้น เฮ้ยไฟหายไปไหนโอเคได้คืนมาแล้วไป ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันมันจะกัดเราไหมวะ มันก็ไม่กัดเรานะครับ โอเคยังแมงมุม ไปเราเป็นเพื่อนกันแล้ว เราต้องห้ามกัดกัน อันนะครับผม บ้านพี่กรนะครับสวยจังเลย สวยจังเลยอ่ะสวยจัง อ่ะ บ้านก็สวยคนสร้างก็หล่อเอ้ยทำไงดีวะ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ คนสร้างก็เดิมๆนะครับไม่หล่อหรอก เฮ้ยเราเหลื่อยนี้เราต่อมาเป็นตรงนี้เลย ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บโอเคสวย ไป เราเอาไม้มาดีกว่า ครับไอ้นี่นิดๆหน่อยๆมาทำปูพื้นไอ้นี้หน้าบ้าน แล้วก็ไม้อึ๊บ อึ๊บโอ้ยหิวหิว หิวแล้วโอเคครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้เราปูไม้ เราปูไม้ ตรงนั้นก็เป็นหญ้านั่นแหละไม่เป็นไรนะครับ มันจะได้เอ่อกลมกลืนกับสีหน่อยว่าเป็นธรรมชาติเจาะดินธรรมชาตินะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้ดีกว่า เฮ้ยดินตรงนี้ไม่สวยวะเอาสักสองอันไหม โอเคประมาณนี้ก็พอนะครับ โอ้ย ผ่าน ปึ๊บชุม โอเคครับสำหรับ part นี้พี่กรณ์ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่กรณ์ได้ทำเอ่อ อี พี ที่สามด้วยนะครับทำแน่นอนนะครับบ้านเราเสร็จสมบูรณ์แล้ว นะครับเดี๋ยว อี พี ที่สามเราไปเอ่อเที่ยวกันดีกว่า เที่ยวเอ่อตามหลุมตามรูที่ว่ามีซอมบงซอมบี้มีเหล็กอะไรที่เก็บไว้โอเคนะ นี่เขาเรียกว่า dungeon นะครับแต่เราจะลงไปไม่ลึกนะโอเค สำหรับ part นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บ